ไหน
ครับก็จะให้
เอากินนี่เหรอ
อาหาร ให้นม นอนสบายเลยนะครับ
มีผักอะไรเลย
นอนสบายนะครับ
มีแต่ผักกาด
เตรียมกินนม โอ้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 
แห้งๆอย่างเดียว
ได้เวลานะครับหิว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 แล้วใช่ไหม หิวแล้วนะครับหิวแล้วนะครับ นะครับขอเชิญเชิญครับ เชิญครับ เห็นไหมเห็นไหม ครับ กินนะครับ เย็นนะครับเย็น เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ เชิญครับเชิญครับ เชิญ เชิญนะครับเชิญนะครับ ครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ เชิญครับ กินนะครับกินแล้ว กินแล้วนะครับ ค่อยๆนะครับค่อยๆนะ ค่อยๆกินนะครับ เสียงดูดแรงเลยนะครับ ครับ ตอนนี้กำลัง กินนมนะครับ กินนมนะครับ กำลังดูดนมนะครับ ยังไม่ลืมตาเลยนะครับ ดูดแรงเลยนะครับ ครับตอนนี้ เจ้ากระรอกน้อย ตกลัง มานะครับ ก็ได้ นำ นมมาให้นะครับ ส่วนแม่ก็ไม่รู้ไปไหน นะครับ ได้ไหม ยังไม่ลืมตานะครับ กำลังดูดนะครับ ครับกำลัง หิวใหญ่นะครับตอนนี้หิว มากๆเลยนะครับ ทานเยอะๆเลยนะครับ แต่ก็คงทานเยอะไม่ได้หรอก ก็ค่อยปรับนะครับ ตอนนี้เจ้า กระรอกกำลัง กินนมนะครับ ซึ่งผมก็ได้นำนมใส่ สำลี นะครับ เพื่อให้เขาได้ ดูดกินนะครับ เป็นไงบ้าง อีกไหม ครับกำลังกินนะครับ ครับดูดกินอยู่นะครับ ดูดตามมือ นะครับแล้วก็ตามสำลีด้วยนะครับ ครับเพียงแค่นี้นะครับ